สวัสดีค่ะ ดิฉันสุธาทิพย์ตันตยานุรักษ์ผู้ดำเนินรายการตัวจริงเสียงจริง การที่คนเรานะคะจะสร้างบ้านขึ้นมาสักหนึ่งหลัง เราก็ต่างคาดหวังว่าเราจะอยู่บ้านหลังนั้นไปตราบชั่วชีวิต แต่ชาวบ้านขุนสมุทรจีนจังหวัดสมุทรปราการนั้น ในระยะเวลาเพียง 38 ปี พวกเขาต้องสร้างบ้านกันใหม่ไม่น้อยกว่าคนละ 5 ครั้ง เหตุก็เกิดจากน้ำทะเลที่กัดเซาะจนบ้านพัง และพัดพาที่ดินของเขาหายไป ซึ่งตอนนี้พวกเขาไม่สามารถย้ายบ้านหนีคลื่นทะเลได้อีกต่อไป แต่จะเป็นเพราะอะไรนั้น เราไปติดตามชมได้กับตัวจริงเสียงจริงของเราในวันนี้ค่ะ คลื่นทะเลที่นี่ค่ะมันมีความรุนแรงขนาดไหนคะ
แรงอ่ะเพราะมันจะซัดตลิ่งพังหมด ไม่สามารถที่จะ
ค่ะ
ต้านไหวถ้าไม่ทิ้งหินเนี่ยจะสู้ไม่ได้
มัน มีความรุนแรงมากนะครับเพราะทะเลเราเป็นทะเลอ่อน
ค่ะ ค่ะ
เพื่อประสบกับตลิ่งพังเยอะก็อยู่ไม่ได้ครับ
คลื่นทะเลที่นี่ค่ะ แรงแค่ไหนคะ
ความรุนแรงเนี่ยผมกะเคยดูในข่าวเนี่ยถึง2
ค่ะ
เมตร3 เมตรยังมีเลยตีที่เขื่อนนวัดเนี่ยตูมตูมเลยนะปัจจุบันเนี่ยรื้อห้าหนแล้วผมคิดว่าถ้าหลังนี้พังถึงนะผมก็กะไม่อยู่แล้วทะเลคือเราไม่มีที่อยู่แล้วไง
แล้ว
อยู่ก็ต้องเช่าเขาอยู่แล้วในปัจจุบันต่อไปเนี่ย
เพราะที่เราหายไปแล้ว
ที่เราหายหมดแล้ว
ตรงเนี้ยมันถ้าพังปกติเนี่ยมันจะพังมันก็เป็นน้องๆสึนามิสึนามิเนี่ยมันมาโคมเนี่ยทั้งตายทั้งเดือดร้อนเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
วันเดียว แต่ว่าตัวเนี้ยมันกัดกินน่ะมันก็แบบว่ามันเป็นแบบวิกฤตที่แบบมองไม่เห็น
ค่ะ ค่ะ
กินมาจนกินพอจะรู้สึกตัวก็เกือบสาย กลับตัวได้ก็ใกล้ตาย
ไม่ทันแล้ว
ไม่ทันแล้ว
คลื่นลมมันแรง มันเสียหายมากกว่าบ้านเรือนนี่ล้มเริ่มอย่างนี้หมดเลยอ่ะเหลือแต่เสาบ้านไอ้รุ่นพ่อแม่เนี่ย ถ้ารุ่นพ่อแม่อยู่ตั้งปู่ย่าตายายเขายังมีแบบ ทะเลมันงอกออกไป มารุ่นผมเนี่ย50 กว่า
ฝนเข้ามาหาเราฝนเข้ามาหาเราเราก็แย่
ฝนขึ้นมาหาเรา
ความลำบากนะ ลำบากเรื่องย้ายบ้าน 5-6 ครั้งแล้วเนี่ยย้ายหนีเข้ามาเนี่ยทำกันอยู่ไม่ได้บ้านลงทะเลเลยอ่ะบ้านกระเบื้องปลูกไม่กี่มาน้อยเลย ตอนนั้นเนี่ยเกเนาะ ลากลงไปทั้งหลังหมดเลย
38 ปีที่ผ่านมาชายฝั่งของจังหวัดสมุทรปราการถูกน้ำทะเลกัดเซาะไปแล้วประมาณ 11,104 ไร่ และชาวบ้านขุนสมุทรจีน จากเดิมมีถึง 168 หลังคาเรือน ตอนนี้อพยพย้ายหนีน้ำทะเลเหลือเพียง 105 หลังคาเรือนเท่านั้น ซึ่งต้นตอของปัญหาคืออะไร และเราจะสามารถหยุดยั้งการสูญเสียแผ่นดินให้กับทะเลได้หรือไม่นั้น รองศาสตราจารย์ดร.ธนวัฒน์จารุพงศกุล ผู้รับผิดชอบโครงการแก้ไขปัญหาการกัดเซาะชายฝั่งทะเล จะมาให้คำตอบพวกเรากันค่ะ
ปัจจุบันเนี่ยเราเจอปัญหาการกัดเซาะเนี่ย รุนแรงแล้วก็มากกว่าในอดีตในช่วง 10 ปีที่ผ่านมา ผมยกตัวอย่างง่ายๆก็คือ อย่างที่อ่าวไทยตอนบนหรือที่บ้านขุนสมุทรจีนเนี่ยเมื่อ 10 ปีก่อนเนี่ยอัตราการกัดเซาะอยู่ประมาณสัก10 กว่าเมตร 15-16 เมตร ปัจจุบันเนี่ยเราเจอที่บ้านขุนสมุทรจีนเนี่ยประมาณ 25 เมตรต่อปี สาเหตุของการกัดเซาะเนี่ยเราพบว่ามันมีปัจจัยเนี่ยสองกลุ่มใหญ่ๆ กลุ่มแรกเนี่ยเป็นปัจจัยที่เกิดจากธรรมชาติ เราพบว่า เรื่องของลมมรสุมทั้งสองตัวนี้มีความรุนแรงทำให้คลื่นในอ่าวไทยเนี่ยแรงขึ้น ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ชัดเจนนะที่ทำให้เกิดการกัดเซาะที่โดยธรรมชาติ กลุ่มที่2เนี่ยปัจจัยที่เกิดจากมนุษย์เนี่ยเป็นตัวที่จะเร่งเป็นตัวเสริมให้การกัดเซาะนี้รุนแรงมากขึ้น เราพบว่า บริเวณบ้านขุนสมุทรจีนเนี่ยอยู่ท้ายน้ำแต่บริเวณต้นน้ำของ ลุ่มเจ้าพระยาเนี่ยมีการสร้างเขื่อนในช่วง 10 ปีที่ผ่านมา การสร้างเขื่อนเนี่ยทำให้ตะกอนเนี่ยนำมาสู่ชายฝั่งทะเลเนี่ยลดลงประมาณ 70% พอตะกอนลดลงเนี่ยทำให้คลื่นเนี่ยสามารถที่จะกัดเซาะรุนแรงได้มากขึ้นนะอันนี้ปัจจัยนึงนะอันที่สองเราพบว่า บ้านขุนสมุทรจีนเนี่ยอยู่ในจังหวัดสมุทรปราการซึ่งเป็น จุดใกล้กับพระประแดงนะแล้วก็เป็นแหล่งอุตสาหกรรม บริเวณนี้เนี่ยยังมีการใช้น้ำประปาน้ำบาดาลอยู่ การใช้น้ำบาดาลตรงนี้ทำให้เกิดแผ่นดินทรุดนะแผ่นดินทรุดก็อยู่ประมาณ 1-3 เซนต่อปี ตัวนี้ก็เป็นการเร่งให้เกิดการกัดเซาะที่รุนแรงมากขึ้นนะ แล้วก็อาจจะมีปัจจัยเล็กๆน้อยๆอย่างเช่นชาวบ้านมีการ ถางป่าชายเลนทำเป็นนากุ้ง นะตรงนี้ก็เป็นตัวเสริมเราพบว่าตอนนี้เนี่ยเรื่องภาวะการกัดเซาะชายฝั่งของอ่าวไทยตอนบนรวมทั้งที่บ้านขุนสมุทรจีนเนี่ย มันเกินกว่าจุดที่ธรรมชาติเขาจะสามารถจะฟื้นฟูด้วยตัวเขาเอง ลำพังผมคิดว่าถ้าโดยศักยภาพของชาวบ้านเองเนี่ยไม่น่าจะช่วยตัวเองได้ ก็คงอย่างดีที่สุดก็คือย้ายบ้านหนี ย้ายบ้านหนีก็คือหมายความว่าย้ายจากจุดที่บริเวณถูกกัดเซาะเนี่ยย้ายเข้าไปในฝั่งมากขึ้น
ส่วนเด็กๆและชาวบ้านขุนสมุทรจีน รวมไปถึงพระภิกษุสงฆ์ท่านจะได้รับความลำบากขนาดไหน เราจะไปชมสถานที่จริงของบ้านขุนสมุทรจีน ณวันที่ 14 พฤษภาคม 2551 กันในช่วงหน้าค่ะ ผู้ใหญ่อยู่ที่บ้านขุนสมุทรจีนมานานหรือยังคะ
ค่ะอยู่ตั้งแต่เกิดเลยค่ะ
ตอนนั้นบ้านตั้งอยู่ที่ตรงไหนคะ
เอาเริ่มต้นตั้งแต่วัดแล้วกัน ก่อนเนี่ยโบสถ์เนี่ย
ค่ะ
หน้าโบสถ์ออกไปประมาณกิโลฝ่า2 กิโลถึงจะถึงกลางหมู่บ้าน
ค่ะ
แล้วจากกลางหมู่บ้านเนี่ยก็ต้องออกไปชายทะเลอีกเยอะมากเลย
ค่ะ
จากว่า หน้าโบสถ์เนี่ย5-6 กิโลเนี่ยมันหายหมดไปแล้ว
อ๋อค่ะ
โบสถ์เนี่ยเขาจะมาสร้างไว้อยู่หลังที่เลยหลังหมู่บ้านเลย
ค่ะ
จากว่า5-6 กิโลที่หน้าโบสถ์เนี่ยหายไปหมดแล้ว ตอนนี้โบสถ์ก็ยื่นไปในทะเลเกือบกิโลนะคะ
อืมค่ะ
คนก็ ชาวบ้านก็จะหดเข้าไปหดเข้าไปเพราะว่าทะเลงอกขึ้นมา
อืม
แผ่นดินก็หดไป คนตรงเนี้ยนะชีวิตคนคนหนึ่งเนี่ย ย้ายบ้านเป็น10 หลัง11 หลังมี5 หลัง6 หลังในคนรุ่นใหม่ชีวิตตรงเนี้ยต้องแบบว่าต้องแบบ เวรซ้ำกรรมซัดเนี่ยย้ายแล้วย้ายอีกพอจะมีกินหน่อย ก็ต้องเอามาปลูกบ้านเอามาสร้างบ้าน
อืม
คือเราหนีกันมาตลอดแต่ ตอนนี้เราจะไม่หนีแล้วคือเราจะสู้เราจะสู้เราก็เริ่มสู้มาตั้งแต่พ.ศ. 37ยังมีแผ่นดินอยู่หลังวัดเต็มไปหมดเลย
อืม ค่ะ
หน้าวัดก็ยังมีแต่ว่า ก็คือยังไม่ได้รับการแก้ไข
อืมค่ะ
ก็เห็นอย่างทุกวันนี้ว่ามันมหาศาลมันเกินที่จะ อยู่เฉยๆกันแล้ว
ค่ะก็คือยังแก้ไขไม่ได้ค่ะ
ค่ะอย่างแกแต่ก่อนเนี่ยก็คือที่ของหลวงเนี่ยเขาจะให้หมดทุกคนแต่ว่ามันตกน้ำไปจน ไม่สามารถจะยืนยันหรือหาพิกัดได้แล้วคือมีกันทุกคน
ค่ะ อืม
แต่ว่าไอ้ที่ทำกินเนี่ยคือเขาไม่เอา
ค่ะ
เพราะว่าเขาหากินกับท้องทะเลเนี่ยอุดมสมบูรณ์กุ้งหอยปูปลาเนี่ยลงไปวางอวน3 ลำ 4 ลำโอ้มันเหลือกินเหลือใช้ใช่ไหม
ค่ะ
ชีวิตอะไรมันจะมีความสุขขนาดนี้แต่เขาก็ไม่ได้นึกว่าอนาคตจะเป็นแบบนี้ยังไม่ทันตายที่จะซุกหัวนอนก็ไม่มี
อืม
อาชีพก็หมดไปมันก็เหลือเชื่อนะเหลือเชื่อว่าอะไรมันจะเกิดไม่ได้คิดกันล่วงหน้าเลย
ค่ะ อืม
มันก็ไม่เคยพบเห็นเหมือนกันว่าจะเป็นถึงขนาดนี้ปี40เนี่ยพายุลินดาเข้าดีนะว่าเข้าตอนเช้าตอนประมาณ6
อืม อ๋อ
โมง
ค่ะ
บ้านพังหมดเลยพอดีเราบ้าน2 ชั้นเนี่ยเรามีหอกระจายข่าวเราก็บอกเอ้าทุกคนสับคัดเอาแล้วออกจากบ้าน
อืม
พอหันไปถ่ายรูปตรงนี้พังไประนาวเลยแบบพังหมดเลยหมดจนนั้นต้องหนีตายกันมาอยู่โรงเรียนอยู่สถานีอนามัย
อืมค่ะ
ก็คือหมดเนื้อหมดตัวกันเลยอะจากลินดา40แล้วก็ยังมีพายุขนุนเข้าตอน48นั่นอีก
อืมค่ะ
คือ
ก็มีเรื่อยๆ
มีเรื่อยๆเวลาลมมาอยู่กันไม่ได้ชาวบ้านบางทีหอบของใส่ถุงปุ๋ยแล้วก็เดินนอกบ้าน
อืม
ว่าพอมันพัดอีกสัก 2-3 ชั่วโมงมันไม่หยุดเนี่ยมันต้องล่มสลายแล้วคือมันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่วัดเนี่ยถูกตัดขาดเพราะว่า วัดก็ถอยออกไปจากเคยอยู่บนแผ่นดินแผ่นดินที่อยู่หน้าวัดหายไปหมดทีนี้วัดก็ต้องยื่นไปเป็นกิโลชาวบ้านก็ถอยมาเพราะแผ่นดินมันเหลือน้อยเวลาตายทีคุณเอ้ยฝ่าจะหามไปได้ไปก็ไม่ได้
อืม อืม
เข็นไปคนเดินไปก็คานไปเพราะว่าสะพานมันสั่นสะพานมันโยก
อืมค่ะ
มันตัดขาดช่วงนั้นอะเผาผีก็ไม่ได้คือชีวิตตรงเนี้ยมันแหมมันลำเค็ญมันมีอยู่ช่วงนึงเนี่ยเวลาพระออกมาบิณฑบาต ตอนมาก็น้ำแห้งหลักเวลาขากลับน้ำเต็มบิณฑบาตเสร็จพอจะถึงวัดก็ล่องน้ำเข้าไปมันอเนจอนาถอะไรมันก็เหลือเชื่อนะอยู่ใกล้กรุงเทพแค่นี้ความเจริญยังมาไม่ถึงความเจริญมาไม่ถึงไม่เป็นไรแต่ว่ามันพังมาแผ่นดินหายเนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่
อืม คุณลุงนี่อยู่ที่บ้านขุนสมุทรจีนนี่มากี่ปีแล้วคะเนี่ย
ผมเกิดที่นี่นะอยู่62 ปีแล้ว
62 ปี
ครับ
แล้วย้ายบ้านหนีคลื่นนี่มากี่หลังแล้วคะเนี่ย
ผมอยู่ด้านในนะผม ไม่ได้ย้ายบ้านเลยผมอยู่ด้านในผมมาปลูกข้างด้านล่างนี่
อ๋อ
นะผมว่าลงไป50 ไร่แล้ว
ค่ะ อ๋อ
ลงไปเลยทะเล ก็ตอนนี้ก็ยังผมก็ต้องทำอยู่เรื่อยนะ
ค่ะ
ต้องซื้อไม้มาปักไม้ไผ่
อืมค่ะ
แล้วก็เอากระสอบทรายมาทิ้ง
ค่ะ
ก็ต้องทำอย่างเงี้ยได้มาก็ทำไป
อืม
ไม่เหลือตอนนี้ไม่เหลือเลย
อ๋อ
ได้กุ้งมาก็ไปลงทุนหมด
อ๋อคือได้อะไรมาก็ต้อง
ครับ
มาลงตรงนี้หมด
ไปลงทุนต้องไปซื้ออุปกรณ์มาลงทุน
ค่ะ
ไม่มีอะไรเหลือ
ค่ะคือเราต้องทำอย่างนี้เรื่อยๆเหรอคะ
ครับต้องทำอยู่เรื่อยป้องกันคลื่นก็ต่อสู้อยู่อย่างนี้ฮะ
ค่ะ
จนกว่าที่จะหมดไป
อืมก็ต้องสู้
ครับสู้ไปเนี่ยได้มาก็ลงทุนไปค่าไม้ค่าแรงงานค่าผมก็ทำเขื่อน
ค่ะ
กันคลื่น
ค่ะ
ที่อะไรก็แค่เขื่อนไม้
อืม
ยังเอาเขื่อนอะไรลงทุนมากๆก็ไม่มีทุน
ค่ะ แล้วเราคุณลุงไม่เบื่อเหรอคะหมายถึงว่าเราต้องคอยทำอะไรอย่างนี้อยู่บ่อยๆเราไม่ย้ายหนีไปเลยเหรอคะ ไปอยู่ที่อื่น
ย้ายไปก็ไม่รู้ไปทำอะไร ก็ไม่มีอาชีพอะไรต้องสู้อยู่
คุณตานี่อยู่ที่บ้านขุนสมุทรจีนมากี่ปีแล้วคะ
ก็เท่าไหร่อะเกิดเท่าไหร่ก็อยู่เท่านั้น
<laughs> เท่าไหร่คะ
73อยู่นานนะ
แล้วมีประสบการณ์ในการย้ายบ้านหนีคลื่นนี้เยอะไหมคะกี่ครั้งคะ
ถ้าอยู่กับพ่อกับแม่นี่ สองหน
ค่ะ
ถ้าเป็นตัวของตัวเองตั้งแต่มีคนโตเนี่ยนะ
ค่ะ
ห้าหนแล้วผู้ใหญ่นะ
5 หนสรุปแล้วคือย้ายมา7 ครั้งแล้ว
อืม
คุณตารู้สึกยังไงบ้างคะเบื่อไหม
มัน <laughs> ไอ้เบื่อเบื่อมันก็ต้องอยู่อะไร
แล้วคุณตารู้สึกยังไงคะว่าบ้านเนี่ยนะคะคนเนี่ยที่เขาสร้างบ้านกันเนี่ยคือบ้านหนึ่งหลังเนี่ยอยู่กันชั่วชีวิตเลยชั่วลูกชั่วหลานก็มีบางบ้านแต่อย่างของคุณตาเนี่ยสร้างแป๊บแป๊บเดี๋ยวก็ต้องย้ายต้องคุณตาคิดยังไงอะคะแล้ว
เออ ไม่คิดยังไงมันจำเป็นต้องอยู่ต้องทำได้มาก็ สร้างบ้านสร้างอะไรไป
ค่ะ
ก็หมดไง มันก็ไม่มีเหลือมีแต่หนี้อ่ะ
อืม คือมีเท่าไหร่ก็หมดเอามาลงบ้านลงอะไรหมด
ก็เนี่ยมาหลังเนี่ยได้เปลี่ยน เขาพังน้อยหน่อย ข้างหน้าเขามาทำเขื่อนไหมอ่ะ
อืมค่ะ
ก็อยู่ได้
พอ
นานหน่อยทำอย่างนั้นก็มานี่แล้วเข้ามานี่แล้ววันนั้นนะ
อืมค่ะ
พอที่โรงเรียนเรือนะมันจะพังหมดแล้ว
ค่ะ
พอดีก็มาซื้อที่อยู่ตรงนั้นนะ
ค่ะ
แต่เขามาทำเขื่อนนะโอ้ยแต่เขาก็ทำไปเยอะนะ
อืม
เขากล้าลงทุนจริงๆให้เขา
ค่ะ
ที่นิดเดียวนะก็ทำ
เขาทำธุรกิจเขาก็ต้องป้องกันในส่วนของเขาด้วย
เขาป้องกันดีมากอ่ะ
ค่ะ
เขาประชาชนเขายังทำได้รัฐทำไม่ได้ฉันก็ไม่รู้จะว่าไงเขา
คุณลุงนี่อาศัยอยู่ที่บ้านขุนสมุทรจีนนี้มากี่ปีแล้วคะเนี่ย
อยู่มา50 ปีแล้ว
50 ปีแล้วมีประสบการณ์ในการย้ายบ้านหนีคลื่นนี่กี่ครั้งแล้วคะ
ก็ประมาณ4-5 ครั้งแล้ว
เลยไม่ต้องย้ายตลอดอย่างนี้เราไม่เบื่อแล้วเราคิดจะหนีไปอยู่ที่อื่นบ้างเหรอคะ
จะหนีไปไหนอ่ะ
คุณลุงสร้างบ้านแต่ละครั้งอะค่ะใช้เงินเยอะไหมคะ
ถ้าบ้านอย่างนี้มันไม่เยอะหรอก
ค่ะ
โอเค 2-3 หมื่นบาท 3-4 หมื่นบาทบ้านหลังคาอย่างนี้
3-4 หมื่นบาท แต่เราค่ะ
ตกดีมันก็ไม่ได้ เดี๋ยวมันก็พังอีก
ก็คือเราก็เลยต้องปลูกแบบนี้เดี๋ยวเผื่อมันพังอีก
ก็ต้องปลูกอย่างนี้มันพังมาเราจะได้ไปง่ายๆหน่อย
ไม่ต้องเสียดาย
<laughs> ไม่ต้องไปรื้อขนอะไรมาก
และวัดขุนสมุทราวาสที่พึ่งทางใจของเราชาวพุทธทั้งหลายเคยได้รับผลกระทบจากคลื่นทะเลขนาดไหนเราจะไปเรียนถามเจ้าอาวาสวัดขุนสมุทราวาสกันค่ะ